สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Thai Overseas Channel <laughs> ขำๆเนาะวันนี้เราจะพามาดูว่าเล่น Winter Golf นะคะ ดูในสนามนะขาวไปหมดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็น frost ค่ะ เป็นน้ำค้างแข็ง หิมะไม่ตกแต่ว่าเป็นน้ำค้างแข็ง ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เอ่อประมาณหนึ่งองศาเนาะหนึ่งองศาถึงติดลบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นน้ำแข็ง ไม่ได้ตีหลายวันตีได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย nearest the pin วันนี้เขาเล่นกรีนชั่วคราวเนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็น frost อะค่ะ มันจะเล่นบนกรีนจริงไม่ได้ นู่นคือกรีนจริงเนาะ อันนี้ใช้กรีนชั่วคราว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพัตต์จากนี้เนาะ เอาให้คุณชายพัตต์ก่อน <laughs> พัตต์ขนาดพัตต์ก็ยากเนาะ เพราะว่ามันจะช้า Yes! <laughs> Birdie! ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงเช้าเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างก็เป็นน้ำแข็งหมด เราก็แบกกระเป๋า มาเล่นกอล์ฟ <laughs> ปกติเราจะใช้ winter tee เนาะ แต่ว่าเราจะลองใช้อันนี้ว่าปักลงไปได้หรือเปล่า <laughs> ดูชั่วชั่วเออเออแข็งมากนะคะ ต้องปักลงไป Nice.
Big draw coming in.
Yep. Good shot ค่ะ Nice. I like it. Very good.
It's so hard. Try again. See นะคะโดดเอื้อ Oh my god. <laughs> So hard. ดูกันนะคะ เย็นมากค่ะ ต้อง make sure ว่าเราจะไม่ อาจจะลื่นนะ โอเค โอเค โอ้ย That's good. Oh, <laughs> on the green ค่ะ Well done, well done. นี่นะคะทุกคนเราก็ <laughs> พัตเสร็จแล้วเวลาเราพัตอ่ะ ดูดูบอลนะ ก็จะ roll ไปด้วย icing เหมือน icing sugar เลย <laughs> เป็นเขาเรียกเป็นน้ำแข็งเนาะดูพัตเตอร์ก็เป็นน้ำแข็ง เราจะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้บอลสีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบอลสีขาวเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นลูก <laughs> นะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมห้าพาร์สี่นะคะ มาดูกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมหกนะคะ เป็น short par three เนาะ เป็นพาร์สามที่สั้น แต่ว่าใช้ winter green ก็ยิ่งสั้นเข้าไปอีกนะคะ เอ่ออันนี้หลุมที่เจ็ดค่ะ พอเราใช้ winter tee เนาะ tee ชั่วคราวเนาะ มันก็จะเห็นแม่น้ำอยู่ใกล้แม่น้ำ <laughs> แล้วก็ tee ไปนะคะนู่นกรีนจะใช้ จริงๆมันเป็นพาพาร์สี่นะ แต่ว่าตอนนี้เขาเล่น winter tee winter green ก็จะกลายเป็นพาร์สามแหละ เดี๋ยวเราจะตีไปให้ดูนะคะ อันนี้เราจะพัตต์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เป็น downhill lie แล้วก็ซ้ายไปขวานิดหน่อย <laughs> แต่ว่าเนื่องจากเป็นกรีนชั่วคราวมันก็น่าจะไม่ไม่ตรงตามนั้น แต่ก็พัตต์ไปเพื่อความสนุก Yes! <laughs> In the hole! <laughs> Yay! ห้าสิบสองนะคะ Oh, looking good, looking good, looking good. Yes! On the green.
ใช่
Someone จะ play จาก bunker shot. ขนาดทรายก็เป็น ทรายก็เป็นน้ำแข็ง เออ wonderful wonderful เออ funny ดูนะคะ ตุ้ม ตุ้ม
หลุมสุดท้ายค่ะ หลุมเก้าพาสามนะคะ มาดูกันค่ะ
Nice.